ผมไล่พวกคุณออก
ฮะ
ฮะ
ไล่ออก
หัวหน้าจะมาไล่พวกเราออกแบบนี้ไม่ได้นะคะ พวกเราขยันทำงาน ไม่เคยลาไม่เคยมาสายเลยสักครั้งอะทำแบบนี้ได้ไงอะ
ใช่ครับหัวหน้า แล้วถ้าหัวหน้าไล่พวกเราออกแล้ว แล้วพวกเราจะทำงานที่ไหนล่ะครับ
มันไม่เกี่ยวกับผม นั่นมันเป็นปัญหาของพวกคุณ
โอ้ยทำไมหัวหน้าพูดหมาๆแบบนี้ล่ะคะ
นี่คุณ ผมอ่ะได้รับคำสั่งมาอีกทีนะ โรงงานเนี่ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว
ถ้าไล่พวกเราออกแล้ว แล้วเงินชดเชยพวกเราล่ะครับ
เฮ้ยถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา ถ้าพวกคุณมีปัญญาจ้างทนายอะนะ ไป ออกไปกันได้แล้ว
หืม คนแบบนี้อะ มันเป็นเจ้าคนนายคนได้ยังไงวะ แล้วเราเอาไงต่อดีอะพี่
ค่อยว่ากัน
อยู่ดีๆก็ต้องมาตกงานอะ เราไม่มีงานทำแล้วนะพี่ปลาทูหนึ่งตัว แบ่งกินแล้วกันเนาะ อีกครึ่งตัวเหลือไปกินพรุ่งนี้
ก็ได้จ้ะ
เราต้องอยู่ให้ได้ จนกว่าจะหางานทำได้ใหม่ ว่าแต่พี่อ่ะมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่
ที่เหลือติดตัวแค่
พี่ ใช้เยอะอะไรขนาดนั้น ประหยัดประหยัดหน่อยสิเนี่ยยาสีฟันสมุนไพรสตาร์เวลเลยนะใช้นิดเดียวอ่ะก็สะอาดแล้ว
ใช้แค่นี้ มันจะหอมจริงเหรอ
หอมสิพี่ก็ยาสีฟันสมุนไพรสตาร์เวลอ่ะเขาใช้นิดเดียวอ่ะก็หอมแล้วที่สำคัญนะลดแบคทีเรียแล้วก็ลดหินปูนด้วยแหละ
โอเค หืม หอมจริงๆด้วยว่ะ ได้กลิ่นสมุนไพรหอมหอมเลย
เป็นยังไงล่ะพี่ฉันบอกแล้ว
เออดีจริง
นี่เราก็เดินหาสมัครงานมาทั้งวันแล้วนะพี่ ไม่เห็นมีใครรับเราเข้าทำงานสักคนเลยอะ
นั่นน่ะดิ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็มี
ออกไป ฉันบอกแกใช่ไหม ว่าอย่ามาหางานทำแถวนี้ ไม่มีใครรับคนพิการอย่างแกเข้าทำงานหรอกนะ
โอ๊ยเจ๊ ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยอะ
ก็มันมาตื้อขอทำงานทุกวันฉันเลยรำคาญ ถึงร้านฉันจะรับคนล้างจานนะแต่ฉันก็ไม่รับคนตาบอดอย่างนี้เข้าทำงานหรอกนะถ้าฉันรับคิดว่าจานฉันจะสะอาดขึ้นมาไหมล่ะแหม ตาก็มองไม่เห็น เสือกอยากจะไปเป็นภาระของคนอื่น
นี่เจ๊ทำแรงไปหรือเปล่าถ้าไม่รับเข้าทำงานก็ปฏิเสธเขาไปดีๆดิ เนี่ยเขาก็ตาบอดชีวิตเขาก็แย่อยู่แล้ว แต่ต้องมาเจอคนแย่ๆแบบเจ๊อีก ไร้มนุษยธรรมจริงๆเลย
โอ๊ยจ้าไอ้พวกมีมนุษยธรรม ฉันขี้เกียจคุยกับพวกแกละ เสียเวลาทำมาหากิน
เอ้าเจ๊ทำแบบนี้แล้วจะหนีไปง่ายๆเหรอ เจ๊
เป็นอะไรมากไหมครับ เป็นอะไรมากไหมครับ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ได้เจ็บตรงไหนเลย ขอบคุณพวกคุณมากนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
งั้นลุกก่อนนะคะพี่ช่วยเขาหน่อย ไปค่ะ
ไปนั่งก่อน
ตอนนี้ผมตกงานนะครับ ผมว่างงานเงินผมก็ไม่มีสักบาทเลย
<laughs>
โห งั้นพวกเราสามคนเนี่ย ก็กลายเป็นคนตกงานทั้งสามคนเลยนะเนี่ย
อ้าว พวกคุณสองคนก็ตกงานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ พวกเราเพิ่งโดนไล่ออกจากงานนะคะ ตอนเนี้ยก็มีเงินติดตัวอยู่แค่1,000 ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อดีเลยค่ะ
โอ้ พวกคุณยังมีเงินตั้ง1,000นะครับ แต่ผมนะสิ ไม่มีเลยสักบาท
อ้าว ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท แล้วนี่คุณกินอะไรอะคะ แล้วใช้ชีวิตยังไง
ผมก็ขอคนอื่นเขาบ้างอะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่จริงๆ ผมอยากจะทำงานนะครับ ให้ผมทำอะไร ผมทำได้หมดเลยนะครับ แต่ยังว่าแหละ ผมตาบอด ใครเขาจะรับผมเข้าทำงานล่ะครับ
แล้วคุณไม่หิวเหรอครับ
ผมไม่หิวหรอกครับ แค่ผมกินแค่น้ำเปล่า แค่นี้ผมก็อิ่มแล้ว บางคน อาจจะเหมือนคนตาบอดนะครับ มีวิธีเดียว ที่จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ก็คือการทำทาง แล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไป ผมคิดอยู่เสมอครับ ว่าถ้าผมยังมีลมหายใจอยู่ วันนี้ผมหางานไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ พรุ่งนี้ผมค่อยไปสมัครใหม่
นี่ครับพวกเราให้
ไม่ได้หรอกครับ ผมรับไม่ได้หรอกครับ
รับไว้เถอะนะครับ พวกเราตั้งใจให้จริง
เราไปเถอะนะคะ เงินไม่ได้อะไรมากมาย
ผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ
ๆอันนี้ครับกินน้ำมันเย็นก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคิดหาวิธีกันใหม่เนาะ
อืม ทำไมฉันรู้สึกสบายใจจังเลยอะพี่ ถึงเราจะมีเงินติดตัวกันอยู่ไม่ถึง500แต่มันก็รู้สึกสบายใจอะ ที่เราได้ช่วยพี่คนนั้น
พี่ก็เหมือนกัน แต่พี่ไม่รู้ทำไมนะ เป็นเพราะว่าเราได้แบ่งปันมั้ง ถึงมันจะทำให้เราลำบาก แต่มันก็มีคนลำบากกว่าเราเยอะเลยอ่ะ
ใช่ แค่เราได้ช่วยเรื่องปากเรื่องท้องของพี่คนนั้นน่ะ ฉันก็รู้สึกมีความสุขมากเลยอ่ะ ทำให้เขาได้มีแรง เพื่อที่จะได้ลุกขึ้นสู้ จะได้ไปหางานทำในวันพรุ่งนี้เนาะ
งั้นวันนี้เราไปหาของอร่อยๆกินกัน แล้วพรุ่งนี้ไปหางานทำใหม่ โอเคไหม
โอเคจ้ะ ไปกัน